ห้อง Technical Training ใช้สำหรับฝึกอบรมการดูแลบำรุงรักษาเบื้องต้นในหลักสูตร Bolt and Nut ส่งกำลัง Bearing Pneumatic ไฟฟ้าเบื้องต้น และเครื่องจักรที่เกี่ยวข้องกับการผลิต ตามตัวอย่าง ยกตัวอย่าง โมเดลเครื่องจักร รูปภาพประกอบการใช้เครื่องมือในการขันแน่น โต๊ะทดลอง ระบบไฟฟ้า ส่งกำลัง และนิวเมติก สื่อการสอน ใช้คู่มือ Panel คอมพิวเตอร์ และไวท์บอร์ด อธิบาย Bolt and Nut ประเภทต่างๆตามของจริงก่อนจะปฏิบัติงาน เครื่องมือและอุปกรณ์สำหรับทดลองการขันแน่นการปฏิบัติงานจริง อธิบายก่อนลงมือปฏิบัติ ให้ใช้มือหมุนโบลต์เพื่อทดสอบเกลียวแล้วถึงใช้เครื่องมือประกอบการขันแน่น ก่อนใช้เครื่องมือ ทดสอบว่าหมุนถูกทางหรือไม่ ถึงใช้เครื่องมือประกอบได้
ก่อน ขวาแล้วใช่ไหมอ้าวเราก็กดลง อ้าวละทีนี้ ใส่ล็อกก่อน
ขั้นตอนสุดท้ายใช้ประแจบล็อกตรวจสอบอีกครั้ง เพื่อสำหรับงานได้ออกมาไม่ผิดพลาด
โอเคเป็นกันเองมาก โอเค